สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์จัดกิจกรรมสัมมนา กระชับความสัมพันธ์ SONP สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์จัดกิจกรรมสัมมนา กระชับความสัมพันธ์ SONP ระดมสมองทิศทางการดำเนินงานปี หกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ จัดกิจกรรมสัมมนา กระชับความสัมพันธ์ โดยมีกรรมการบริหารที่ปรึกษาและสมาชิกเข้าร่วมการสัมมนาณห้องอิรวดีเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ นายนันทสิทธิ์นิตเมธานายกสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์กล่าวว่าการสัมมนาครั้งนี้เป็นการเปิดพื้นที่ระดมสมองรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกเพื่อขับเคลื่อนสมาคมภายใต้การบริหารรูปแบบใหม่เน้นสร้างการมีส่วนร่วมและตอบโจทย์ความต้องการของสมาชิกยกระดับวงการสื่อมวลชนและสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ทั้งนี้ในการสัมมนาดังกล่าวประกอบด้วยกิจกรรมสันทนาการละลายพฤติกรรมกระชับความสัมพันธ์รวมทั้งการระดมสมองโดยแบ่งเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง ด้านการสร้างมาตรฐานวิชาชีพ สอง ด้านพัฒนาเนื้อหาอาทิโครงการหลักที่จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเช่น One Day Training แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกูรูออนไลน์เป็นโครงการที่เน้นการพัฒนาทักษะบุคลากรของสมาชิกให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีโครงการอบรมผู้ผลิตข่าวดิจิทัลรุ่นเยาว์โครงการที่จะบ่มเพาะผู้ผลิตข่าวรุ่นใหม่ๆที่มีคุณภาพก่อนที่จะก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมอย่างมือ อาชีพโครงการประกวดรางวัลข่าวดิจิทัลยอดเยี่ยมเวทีในการส่งเสริมสนับสนุนและให้กำลังใจสื่อมวลชนออนไลน์ที่ให้ความสำคัญกับการผลิตข่าวออนไลน์ที่มีคุณภาพทั้งในเชิงลึกและสร้างสรรค์สร้างแรงกระเพื่อมส่งผลกระทบกระตุ้นและส่งเสริมสังคมเชิงบวกมากขึ้นและ สาม แนวทางการพัฒนาธุรกิจเพื่อแสวงหาโอกาสทางธุรกิจให้กับองค์กรสมาชิกมองหาแนวทางและพันธมิตรในการการหารายได้ใหม่ๆซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างเป็นอย่างดีรวมทั้งได้รับข้อเสนอใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ นายนันทสิทธิ์กล่าวด้วยว่าสำหรับการสัมมนาครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณบริษัท เอ็ม บี เค จำกัด มหาชน และบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัด มหาชน สุริยะบอกตั๋วเครื่องบินไปภูเก็ตแพงผลจากน้ำมันให้ปรับสูตรคำนวณลดทันประชาชนกลับบ้านสงกรานต์ สุริยะบอกตั๋วเครื่องบินแพงผลพวงจากราคาน้ำมันตลาดยันปรับสูตรคำนวณราคาลงทันประชาชนกลับบ้านสงกรานต์ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสุริยาจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวถึงกรณีผู้ใช้เครื่องบินโดยสารโพสต์ในโซเชียลมีเดียถึงราคาตั๋วเครื่องบิน กรุงเทพภูเก็ตมีราคาแพงมากว่าตนได้ให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย กพท.ที่ดูแลเรื่องการกำหนดเพดานค่าโดยสารเครื่องบินหลังจากตรวจสอบแล้วตั๋วเครื่องบินที่บอกว่ามีราคาเป็นหมื่นไม่ใช่เพราะเป็นการเดินทางไปกลับแต่ถ้าเป็นสายการบินแบบ low cost ไม่น่าจะเกิน ห้าพัน บาทต่อเที่ยวบินแต่ในขณะเดียวกันตนได้ให้ผู้อำนวยการกพท.ไปดูการปรับสูตรเพื่อที่จะลดราคาตั๋วเครื่องบินลงเพราะในสูตรเดิมมีค่าน้ำมันที่อยู่ในสูตรการคำนวณราคาแต่เดิมราคาน้ำมันหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลตอนนี้น้ำมันถูกลงแล้วจะต่อ ต้องมีการปรับสูตรทางกพท.ก็จะชวนสายการบินต่างๆมาพูดคุยกันเพื่อหาทางลดภาระของผู้โดยสาร เมื่อถามว่ามีราคาในใจที่คิดว่าเหมาะสมจะอยู่ที่เท่าไหร่นายสุริยะกล่าวว่ามันคงจะต้องถูกกว่าเดิมแน่แต่เท่าไหร่นั้นมันมีสูตรการคำนวณอยู่และยืนยันว่าจะทันในช่วงที่ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาได้คือช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้อย่างแน่นอน